สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube นะครับ เอฟ ซี ร้านสตางค์เครื่องหนังพิษโลกนะครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้จะมา อธิบาย กระเป๋า sig p สามหกห้า นะครับ คุณสมบัติเขาเป็นแบบไหน นะก็อยู่บนโต๊ะผมแล้วนะครับ กระเป๋า พี สามหกห้า ตัวนี้มีออเดอร์มานะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มผมก็เลยทำขึ้นมาทั้งหมดสามใบนะครับ คุณสมบัติกระเป๋าใบนี้จะเป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังแท้ทั้งใบไม่มีส่วนผสมของผ้าเลยนะครับ ด้านในเราจะซับด้วยหนังกลับนะครับ ด้านนอกจะเป็นหนังออยแท้ ส่วนระหว่าง ชั้นนะครับ ระหว่างชั้นหนังกลับนะครับ หนังกลับและ หนังออยนะครับ เราจะยัดเป็นผ้าเคมีขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ เราต้องการให้กระเป๋าอยู่ทรงนะครับ ไม่ให้ขึ้นรูปเป็นรูป พี สามหกห้า นะครับ ปกปิด ไม่ให้เห็นว่าด้านในเป็นอะไรนะครับ ส่วนฝานะครับ ฝาเราก็ ใส่เป็นแม่เหล็กสองตัวนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเราเพิ่มลายนะครับ เพิ่มลายหน้ากระเป๋า แล้วก็เย็บสองแบบสองวิธีนะครับ เย็บด้วยจักรนะครับ แล้วก็เย็บด้วยมือนะครับ การเย็บด้วยมือจะเป็นการเย็บถักนะครับ เพิ่มลวดลายเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการความสวยงาม ด้วยนะครับ แต่ส่วนกระเป๋ารับรองว่าคงทนแน่นอนนะครับ เพราะเราซับเป็นหนังแท้ทั้งหมดตอบโจทย์กับลูกค้า ที่ต้องการ ตัวกระเป๋าพกซ่อน พี สามหกห้า นะครับ ส่วนด้านหลังของหูกระเป๋านะครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราอธิบายให้พี่ๆน้องๆฟังก่อนเนาะ ส่วนหูกระเป๋าเราจะทำเป็นสองหูนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนของหูด้านหลังที่ร้อยเข็มขัดนะครับ ทำไมถึงทำเป็นสองหูนะครับ หนึ่งคือว่าต้องการความแข็งแรงสำหรับตัวกระเป๋านะครับ สอง พี่ๆทั้งบางท่านนะครับที่ต้องการใส่ ใส่ ร้อยเข็มขัดแล้วมันจังหวะไปโดนหูเข็มขัดพอดีนะครับ เราสามารถ ใส่ โดยค่อมหูเข็มขัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ ลูกค้าเลยนะครับ ผลิตมาสามใบนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับกระเป๋าพกซ่อน พี สามหกห้า ก็ติดต่อมาทางเพจร้านสตางค์เครื่องหนังได้นะครับ เรามีนะครับ หนังให้เลือกนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับนะฮะ ส่วนสีดำเป็นสีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ติดต่อทางเพจร้านสตางค์ได้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยว กระเป๋าของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการทำงานนะครับ ในการทำงานของกระเป๋า พี สามหกห้า ทางร้านเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นเข็มขัดนะครับ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าคาดอกนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับซองพก พกในนะครับ หรือพกนอกเราก็ ทำนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ เป็นกระเป๋าตังค์ซองโทรศัพท์นะครับ เข็มขัดนะครับ เกี่ยวกับเครื่องหนังนะครับ โดยทีมงาน ร้านสตางค์เครื่องหนังนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องครับ คนไหนสนใจก็ติดต่อมาทางเพจร้านสตางค์ ส่วนซอง พี สามหกห้า ขอเป็น อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว จะออกแบบมา จะออกมารูปแบบไหนนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ